ครับ
นี้
ตรงมาเลยครับ
ตึกอาคารแปดเหลี่ยม
ช้านิดนึงแสดงบัตรให้เจ้าหน้าที่นะครับลดกระจกหน่อยครับลดความเร็วด้วยนะครับ
หลายชั้นของมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย
ตรงเลยครับเชิญครับ
อำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่ศึกษาเราเรียนของภิกษุสามเณรและคฤหัสถ์
เชิญครับ เข้าเลยครับ เข้าเลยครับเข้าเลยครับเชิญครับ
ญาติโยม
VIP ตรงไปครับตรงตามไปเลยครับ
บรรยากาศตรงนี้ในการ ภาพถ่ายภาพเซลฟี่ กับพระคุณเจ้าที่เป็น พม่าเชียงตุงนะก็ พระคุณเจ้าก็มาเรียน
ตรงมาหาผมเลยครับรถเบนซ์ตรงมาหาผมถ้ามีบัตรตรงมาเลยครับ
เมื่อจบแล้ว ก็ ญาติโยมก็มาร่วมแสดงความยินดีด้วย
มีบัตรตรงมาเลยครับแสดงบัตรด้วยนะครับลดความเร็วรถกระจก เชิญครับ ตรงเลยครับ
ในแก่บรรยากาศที่ พระคุณเจ้ามารับปริญญาและก็ญาติโยม ที่คนฝ่ายอุปถัมภ์ธรรมก็มาร่วมแสดงความยินดีกับบัณฑิต สมบัติมหาบัณฑิตที่ได้รับปริญญา จากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยก็ มาทุกทิศทั่วไทยมาร่วมแสดงความยินดีกันที่ มหาจุฬาวังน้อยมหาจุฬาวังน้อยนะครับท่าน วันนี้มาเก็บบรรยากาศ ในส่วนนี้ให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกัน
ก็ปรุงนี้ที่เนี่ย
นะครับทุกท่าน
ก็นี้ดีเนี่ย
นี้ตอนนี้มาที่ตรงนี้
ก็มาดี
ญาติ
เลี้ยวซ้ายระวังรถนะครับ ระวังคนนิดนึงนะครับช้านิดนึงครับ
นี่ก็บรรยากาศของตลาดนัดไตรจีวร สังฆภัณฑ์ต่างๆเนาะ ที่มาวางจำหน่ายก็มีญาติโยมและพระคุณเจ้า มาอุดหนุนกันอย่างเนืองแน่นก็ตอนนี้ก็จะเป็นที่ จำหน่าย สังฆภัณฑ์เครื่องใช้ในศาสนาพระ ตรายางแล้วก็ตอนนี้ก็จะเป็นที่ตัดแว่น ก็ทำให้บรรยากาศของงานรับปริญญานั้นก็มีความคึกคื้นขึ้น อีกระดับหนึ่งนะครับ ที่ทุกคนต่างมาด้วยใจมาร่วมแสดงความยินดีกับบัณฑิต ใหม่ที่จบปริญญาตรี พุทธศาสตร์ บัณฑิตมหาบัณฑิตต่างๆนะครับ <laughs> การจัดซุ้มต่างๆแสดงนิทรรศการของวิทยาลัยสงฆ์ ภาคต่างส่วนต่างๆของ มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยซึ่งอยู่ในทุกภาคของประเทศไทย และก็ต่างประเทศนะ บัณฑิตและก็นักศึกษาก็มาจัดซุ้ม เพื่อแสดงกิจกรรมต่างๆในส่วนนี้เนาะ แล้วก็สงฆ์ จันทบุรี โอ้ตอนนี้ แล้วก็ วิทยาลัยสงฆ์เชียงราย <laughs> วิทยาลัยสงฆ์ลำพูนก็มี เดินดูซุ้มต่างๆ แต่ละวิทยาลัยสงฆ์ที่มาแสดง ซุ้มกิจกรรมนิทรรศการวิทยา สงสารใหญ่หัวใจสีชมพู โอ้ <coughs> ในการในช่วงเช้าบรรยากาศช่วงเช้านะญาติโยมที่เดินทางมา ก่อนที่จะมีการรับ ปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์หรือต่างๆนะก็ ญาติโยมก็เดินเก็บภาพเซลฟี่ ตามซุ้มต่างๆแต่ละ วิทยาลัยสงฆ์แต่ละวิทยาเขตนะท่าน ตอนนี้เราวิทยาลัยสงฆ์เลย ชัยภูมิมันวิทยาลัยสงฆ์ชัยภูมิ แล้วก็ชาวพม่า ไทยใหญ่ไทยใหญ่ แพร่ ประเทศใหม่อันนี้นครพนม โอ้นครพนม
นี่ให้ คอนเสิร์ตนี่ให้โรงลิเกครับ
โรลิเกเลย
ครับ
นะสเรนนะ
โรงลิเกครับ นี่คอนเสิร์ต
นี่ก็สเรนโรลิ
นี่คอนเสิร์ต โรงลิเกนะ
รถเลย โอ้คนเยอะนะวันนี้ อนุโมทนาในส่วนของโรงทาน ศรัทธาญาติโยมที่ทำโรงทาน เลี้ยงพระคุณเจ้าและญาติโยม พุทธศาสนิกชนที่
ก็ถือว่ามีน้ำดื่มก็น้ำดื่มโยมยายนะน้ำดื่มมาแล้วบริการ
มาร่วม มีศรัทธาญาติโยมนะก็ตรงนี้ก็พระอาจารย์สุภชัยภริยาโน
เดี๋ยวโยมขอเยอะหน่อยนะ เดี๋ยว เอาถังมาเพิ่มถัง
ญาติโยม ขออนุโมทนาเนาะสำหรับเจ้าภาพโรงทานโดยเฉพาะโรงทานคุณแม่ชีเนาะ ทศพรยอดเชรบำเพ็ญแล้วก็ วันรับปริญญาที่มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยสถานโรงทานก็มากัน อย่างเยอะแยะมากมายทั้งญาติโยมและก็พระคุณเจ้า มาทุกภาคส่วนทั้งพม่า
ขนมจีนมีนิดหน่อย
ลาวกัมพูชา
มีแกงถั่วดีแกงหวาน
ประเทศไทยเวียดนามนะ ก็การแต่งตัวของพระคุณเจ้าก็จะ
ขอบคุณโยมก็ดีทุกอย่าง แกงถั่ว
นุ่งสวมสุดยอด
ขนมจีน
ในหลายๆรูปแบบนะทุกท่าน
อย่าง
ไม่เหมือนกันนะ
อันไหนไม่อร่อยก็ทิ้งไว้ก่อนถ้าอร่อย
<coughs> ก็ศึกษาเรียนรู้ด้วยกันไปในส่วนนี้นะทุกท่าน
เดี๋ยวแจกทั้งวันเลย แจกทั้งวันเลย
โรงทานคณะสถาโรงทานโดยพระคุณเจ้า
ใครกระหายน้ำก็โยมยายนะข้างๆนะ
พระอาจารย์สุภชัยภูริยาโนและผู้มีจิตศรัทธา
น้ำเก๊กฮวย มีน้ำเก๊กฮวยสมุนไพร
ก็บริหาร
พระเถรานุเถระจาก หอประชุมก็จะลงมาก็เป็นจำนวนมากเลยนะเป็นจำนวนมากเลยนั้นก็ขอความกรุณา
อันนี้ก็มูลนิธิร่วมกตัญญูนะ
กับพระเดชพระคุณพระเถรานุเถระ
บริการ นะ
ที่เป็นดุษฎีบัณฑิต
ภัตตาหารอาหาร
หรือจะ
กับพระคุณเจ้าและก็ญาติโยมเครื่องดื่ม นี่ก็ขออนุโมทนาสาธุ ในกุศลเจตนา มากับ มูลนิธิร่วมกตัญญูในงาน ประสาทปริญญาบัตรแด่พระคุณเจ้าและญาติโยมที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวังน้อยอยุธยานะเดี๋ยวมันก็บริการอาหารตลอดงานเครื่องดื่มตลอดงานก็ ยิ่งประชาชนจะมาเยอะเท่าไหร่นะก็อาหารก็หลั่งไหลมาเทมาไม่ขาดสายยิ่งให้ยิ่งได้เพิ่มพูนนะก็ ขออนุโมทนาสาธุในส่วนบุญส่วนกุศล กับมามูลนิธิร่วมกตัญญูและก็ หลายๆโรงทานที่มาร่วมด้วยช่วยกันเนาะ สาธุ นี้แล้วก็ ผู้คน มาร่วมแสดงความยินดี อย่างมากมายอย่างมากมาย นะทุกท่าน
น้องก็หายหัว หาก็ไม่มี พามาด้วยนะหา
แล้วก็ความหลากหลายของบัณฑิตของ คารวะญาติโยมที่ได้ร่ำเรียนและก็ประสบความสำเร็จมาด้วยกันเนาะ นี่ก็รอดูว่าพระคุณเจ้าของเรา จะออกมาไหมหรือจะไปทางไหน
ท่านนะครับขณะนี้ขบวนเสด็จกำลังจะเสด็จออกจากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะครับ ขอ ท่านออกจากถนนด้วยนะครับ
ผู้คนก็
ขอความกรุณาไม่เดินอยู่บนถนนนะครับ แล้วก็อยู่กลางถนนนะครับ ขอความกรุณาเข้า
ออกมากันอย่างมากมาย
ไปด้านในก่อนนะครับ
เยอะแยะมากมาย
ตอนนี้ขบวนเสด็จกำลัง เสด็จออกมาแล้วนะครับ ขอความกรุณาทุกท่านนะครับ ขอความกรุณานะครับหลบ ถนนก่อนนะครับ
แม่วัดตรงไหนอยู่ไหน ไปนั่ง
เร็ว ให้ดูบรรยากาศ การรับปริญญา ของผู้ที่ เรียกว่าเป็นบัณฑิตนะได้รับปริญญาโทปริญญาเอก แล้วก็ออกมาตอนนี้ก็กำลังรวบรวมหมู่และรับของที่ระลึก กับญาติโยมเป็นที่ระลึกกันเนาะเพราะว่าญาติโยมสาธุชนและพ่อแม่พี่น้องมาร่วมแสดงความยินดีกันอย่าง เยอะแยะมากมาย ค่อยเลย